สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับผู้เล่นบาร์โค้ดเหมือนเดิมนะครับ เป็นสหราชอาณาจักรสีน้ำเงินนะฮะ และตรงนี้ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับคุณ Off TH นะครับผมเป็นอิรักสีเหลืองนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Arabian Oasis นะครับผม เรามาดูกันนะฮะ คนนี้น่าจะเป็นคนไทยนะ ดูจากการตั้งชื่อนะครับผม AOFTH ผมจะอ่านว่า OFTH เลยก็แล้วกันนะ ว่าแต่เขาทำอะไรแปลกๆนะเนี่ย โอ้โหสร้างหมาออกมา4ตัวแล้วก็ส่งวิ่งไปเป็นกระจุกเลยนะฮะ ไม่ได้นะครับ อย่างนี้จริงๆคุณต้องสั่งแยกไปทีละตัวคนตัวละทางนะฮะ คนละทางตัวละทางนะ นั่นแหละ แล้วตรงนี้ฝั่งบาร์โค้ดน่าจะเป็นผู้เล่นคนเดิมนะฮะ โอเค ตรงนี้ปั๊มฐานเกณฑ์ออกมาเยอะมาก แล้วสร้างโรงเก็บแร่บนนั้นด้วยนะฮะ สิ่งก่อสร้างนี้สร้างเป็นกระจุกได้ดีมากนะฮะ หย่อน super weapon ลงมาทีเดียวนี่หายหมดเลยนะ จริงๆน่าจะต้องสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บพลอยนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย กองเพชรกองพลอยอยู่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ สร้างโรงรถแล้ว โอ้โห หมาของฝั่งสีน้ำเงินจัดการหมาสีเหลืองหมดเลย โอ้โห เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะฮะ นานๆจะได้เห็นสักทีนะฮะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ ซิล IFV เหรอฮะ อีกแล้วนะฮะ เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้เลยนะฮะ ใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูได้นะ โอเคครับ เอาเข้ารถ IFV แล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งไปนะครับผม จะวิ่งไปไหนฮะ มาตามดูนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะฮะ ซิล IFV เนี่ย ถ้าหากว่าเจอแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้าม ถ้าเล่นเป็นโซเวียตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกแมงมุมมาแก้นะ หรือไม่ก็ต้องเป็น sentry กัน มาป้องกันตัวซิลไว้ แล้วตอนนี้ซิลเข้าโรงรถเรียบร้อยครับ ระเบิดฐานใหญ่ต่อเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ แตกนะฮะ โอ้โห ทหารเกณฑ์ ถูกยิงตายไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ซิลได้3บ้าง เอาเรียบร้อยครับ กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ กดออกจากเกมเรียบร้อยนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ